คดีนี้นะครับยังไม่จบนะครับก็มีการประเมินว่าจะมีการขยายอุทธรณ์เพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งเพราะคดีมีเอกสารจำนวนมากนะครับเรื่องของคดีทักษิณตอนนี้ยังไม่จบนะฮะทักษิณชนะมาสามคดีแต่ชนะที่ว่า นะครับมันไม่ได้เป็นศาลฎีกาที่พิพากษาถึงที่สุดยังคงมีกระบวนความในการพิจารณาชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาตอนนี้ศาลอุทธรณ์กลาง นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะที่ผ่านมาฝั่งเสื้อแดงก็โจมตีว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลไม่ให้ความยุติธรรมโน่นนี่นั่น วันนี้ทักษิณก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะลูกของเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและศาลก็ให้ความยุติธรรม ด้วยการยกฟ้องนะครับในคดีหุ้นชิน แต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบฮะ เพราะยังมีคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทักษิณและครอบครัวอีกจำนวนมากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องคดีหุ้นชินของทักษิณ ปรากฏว่าหลังจากที่ศาลภาษีนะครับได้มีคำพิพากษา นะครับ ยกฟ้องนะครับในเรื่องของภาษีอากรหุ้นชินแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ปรากฏว่ายังไม่จบ ในเชิงปรากฏการณ์ก็ปรากฏว่าที่ศาลภาษีอากรกลางนะครับมีคำพิพากษาคดีความหมายเลขดำ นะครับที่พพาน สองสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและโจทยื่นฟ้องกรมสรรพากร นายพงศักดิ์เมธาพิพัฒน์ผู้แทนอธิบดีกรมสรรพากรและนายประภาสสนั่นศิลป์ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดจำเลยที่สาม นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์จำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ผู้แทนกรมการปกครองในฐานะ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กรณีประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนะครับจำกัดมหาชนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยคำพิพากษาระบุว่าการประเมินของ เจ้าหน้าที่นะครับ พนักงานประเมินคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์จำเลยที่ สองถึงสี่ ในฐานะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ที่วินิจฉัย ยืน การประเมินไม่ชอบด้วยกฎหมายพิพากษาให้เพิกถอนการประเมิน ล่าสุดนะครับหลังครบกำหนดระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีการอ่านคำพิพากษา สิบแปด กรกฎาคมซึ่งกฎหมายให้ยื่นอุทธรณ์ในหนึ่งเดือนยื่นอุทธรณ์ในหนึ่งเดือนนะครับ จาก การตรวจสอบพบว่าครบกำหนดคู่ความทั้งสองได้ยื่นขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์คำพิพากษา นะครับโดยศาลอนุญาตขยายอุทธรณ์ฝ่าย ทนายของทักษิณโจทก์จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ส่วนฝ่ายอัยการนะครับซึ่งว่าความแก้ต่างให้กับกรมสรรพากรขยาย การอนุญาตนะครับไปถึง สิบเจ็ด กันยายนซึ่งคาดว่าเมื่อถึงกำหนดคู่ความทั้งคู่ นะครับ น่าจะขยายอุทธรณ์อีกเนื่องจากคดีใหญ่มีเอกสารจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับคดีนี้หลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษา คดีอัยการสูงสุดยื่นฟ้องทักษิณชินวัตรร่ำรวยผิดปกติขอริบทรัพย์จำนวน เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท พร้อมดอกผลที่ได้มาจาก การขายหุ้นนะครับบมจ.ชินคอร์ปอเรชั่นตกเป็นของแผ่นดิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นะครับ สำหรับคดีนี้นะครับ มีการฟ้องร้องกันไปแล้วองค์คณะพิจารณาแล้วนะครับพิพากษาว่าทักษิณใช้อำนาจขณะดำรงตำแหน่ง ออกนโยบายเอื้อประโยชน์บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นครอบครัวถือหุ้นทำให้ทรัพย์สินร่ำรวยผิดปกติ จึงยึดทรัพย์สินในชื่อทักษิณและครอบครัวที่ได้จากการขายหุ้นและบมจ.คอร์ปอเรชั่น สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทพร้อมดอกผลตกเป็นของแผ่นดินต่อมานะครับกรมสรรพากรได้ประเมินเรียกเก็บภาษีในการโอนหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น นายพานทองแท้และพินทองทาชินวัตรทำนองว่า นะฮะเป็นตัวแทน ตัวเชิดของทักษิณจึงเก็บภาษีจากทั้งสองนำเข้าสู่การฟ้องร้องคดีนี้ ซึ่งศาล ภาษีอากรกลางพิจารณาแล้ววินิจฉัยว่าการเรียกเก็บภาษีจากพานทองแท้และพินทองทา เป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะการประเมินต้อง ออกหมายเรียกนะครับไปยังทักษิณซึ่งเป็นผู้ถูกประเมินโดยตรงในฐานะตัวการตามมาตรา สิบเก้า แห่งประมวลรัชดากรจึงพิพากษาให้เพิกถอน การประเมินภาษีเรียกเงินจากพานทองแท้และพินทองทานะครับนั่นหมายความว่า คดีนี้อยู่ในการพิจารณาของศาล ในเชิงงานวิเคราะห์ก็คือว่ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับริบทรัพย์ทรัพย์สินทักษิณโดยผิดปกติก็อ้างหุ้นชินหุ้นชินต่อมากรมสรรพากรก็ไปเรียกเก็บภาษีจาก ลูกทักษิณนะครับทั้งสองคนนะครับเพราะในข้อมูลเนี่ย คำพิพากษาเนี่ยนะฮะร่ำรวยผิดปกติจริงนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือว่าให้มีการเรียกเก็บภาษี นะครับบุคคลสองคนนะเขาก็เรียกเก็บภาษีไปแต่ปรากฏว่า ศาลภาษีกลางเนี่ย ยกฟ้อง นะครับพอยกฟ้องขึ้นมาก็อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันของแต่ละฝ่าย คดีนี้นะครับยังไม่จบนะครับก็มีการประเมินว่าจะมีการขยายอุทธรณ์เพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งเพราะคดีมีเอกสารจำนวนมากนะครับเรื่องของคดีทักษิณตอนนี้ยังไม่จบนะฮะทักษิณชนะมาสามคดีแต่ชนะที่ว่า นะครับมันไม่ได้เป็นศาลฎีกาที่พิพากษาถึงที่สุดยังคงมีกระบวนความในการพิจารณาชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาตอนนี้ศาลอุทธรณ์กลาง นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะที่ผ่านมาฝั่งเสื้อแดงก็โจมตีว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลไม่ให้ความยุติธรรมโน่นนี่นั่น วันนี้ทักษิณก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะลูกของเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและศาลก็ให้ความยุติธรรม ด้วยการยกฟ้องนะครับในคดีหุ้นชิน แต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบฮะ เพราะยังมีคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทักษิณและครอบครัวอีกจำนวนมากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าจอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน งภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิ ปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน